สวัสดีค่ะหัวหน้าเสรีโอ้โหเมื่อสักครู่นี้แฟรี่ไปหาข้าวโพดมาสนุกมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ ครับผม
คุณผู้ชมคะตอนนี้แฟรี่อยู่กับหัวหน้าเสรีค่ะเป็นหัวหน้าศูนย์พัฒนาโครงการหลวงปังค่าแห่งนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมีผักอะไรบ้างคะที่นี่
ครับที่นี่เราส่งเสริมพืช พืชเกษตรในเรื่องของพืชผักก็เป็นพวกเบบี้ฮ่องเต้นะครับ
อ๋อเบบี้ฮ่องเต้
ครับเบบี้ฮ่องเต้ครับ
อ๋อนี่ค่ะคุณผู้ชมเบบี้ฮ่องเต้ที่ว่าอยู่และอย่างนี้หัวหน้าคะเอาไปทำอะไรได้บ้างคะเบบี้ฮ่องเต้
เบบี้ฮ่องเต้ก็แนะนำให้นำไปผัดครับผัดแล้วก็ต้มจืด
ผัด ผัด อ๋อเหรอฮะผัดน้ำมันหอยอย่างนี้
ครับ น้ำมันหอยก็ได้ครับ
ใส่พริกลงไปสักนิดนึง
ครับ
<laughs> หรือว่าต้มจืดก็ได้
ต้มจืดก็ได้ครับ
หัวหน้าพาแฟรี่เดินเที่ยวชมทั้งสวนทั้งแปลงผักแล้วก็แปลงดอกไม้มาเที่ยวที่นี่คุ้มแสนคุ้มค่ะดูอย่างดอกนี้สิคะสวยเชียวค่ะ เดินไปเดินมาก็เจอกับเจ้าฟักบัตเตอร์นัทหน้าตานี่ไม่คุ้นเลยค่ะแต่รู้มาว่าเป็นฟักที่นำไปผัดหรือทำเป็นแกงบวดแล้วอร่อยมากๆเลยค่ะ ภายในบริเวณโครงการหลวงปังค่าก็มีไม้ผลไม้ดอกให้เราชมอีกหลายชนิดเลยค่ะทั้งมะเขือการ์ตูนที่รูปร่างน่ารักหรือจะเป็นไม้ดอกเมืองหนาวนานาชนิดใครชอบดอกไม้มาเดินชมก็เพลินตาดีค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่ามองเผินๆด้านหลังของแฟรี่เนี่ยก็เหมือนเป็นพื้นที่ที่ต่ำลงไปแล้วก็มีต้นไม้ปลูกเยอะแยะไปหมดเลยแต่จริงๆแล้วค่ะถ้ามองดีๆจะเห็นได้เลยนะคะว่าเป็นแอ่งและก็เป็นหลุมค่อนข้างใหญ่ค่ะซึ่งตรงนี้แหละค่ะเป็นจุดเกิดเหตุที่บอกว่าเป็นร่องรอยของการต่อสู้เกิดจากอะไรคะ
ก่อนที่จะมามาเป็นโครงการหลวงปังค่าก็จะเป็นพื้นที่สีแดงนะครับซึ่ง
อืม
ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ยัง พักอาศัยอยู่ที่นี่นะณบริเวณบริเวณนี้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
บุคคลภายนอกก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงพื้นที่ได้นะครับ
อืม
ก็จะต้องใช้เครื่องยิงระเบิดเพื่อจะผลักดันออกจากพื้นที่
อ๋อเหรอคะ
ครับ
เที่ยวในโครงการหลวงปังค่าจนครบแล้วแฟรี่ก็ขอออกไปเที่ยวในตัวหมู่บ้านบ้างค่ะเห็นพี่ๆเขาบอกมาว่าในหมู่บ้านเราจะได้เจอกับการทำงานฝีมือของชาวม้งที่เขาเรียกว่าผ้าเขียนลายเทียนกับงานผ้าปักไว้สำหรับนำไปทำเครื่องแต่งกายค่ะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเห็นไหมคะว่าชุดที่แฟรี่ใส่อยู่นี้ค่ะเป็นชุดพื้นเมืองหรือว่าชุดของชาวเผ่าม้งค่ะสวยๆแบบนี้แฟรี่ก็อยากจะทราบนะคะว่าเอ๊ะชุดสวยๆของชาวม้งเนี่ยเขาทำมาได้ยังไงค่ะรู้สึกว่าด้านหลังค่ะของแฟรี่กำลังเย็บปักถักร้อยกันอยู่เลยค่ะต้องเข้าไปทักทายกันด้วยภาษาม้งสักหน่อยละค่ะ ยอซงยอซงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกำลังทำอะไรกันอยู่คะ
เนี่ยเราเนี่ยสวัสดีสวัสดีเจ้า ทางภาคเขียงไรเทียงเจ้า
ผ้าเขียนลายเทียนโอ้โหแสดงว่ากระโปรงที่แฟรี่ใส่เขาเรียกว่าผ้าเขียนลายเทียนเหรอคะ
เจ้า เจ้า
โอ้แหมน่าสนใจจังเลยค่ะและอย่างนี้เนี่ยทำยังไงคะผ้าเขียนลายเทียนเริ่มตั้งแต่เอาผ้ามาเลยค่ะคุณป้าคะ
เอาผ้ามาก็เขียง เขียงเสร็จแล้วก็เอาไปย้อม
อืม
ย้อมเสร็จแล้วก็เอาไป ต้ม
ไปต้ม
ต้มเทียนออกแล้วก็เอามา
เอามาปักเหรอคะอ๋อ
ปัก
เอกลักษณ์ของผ้าเขียนลายเทียนแล้วก็การปักเป็นที่ขึ้นชื่อของชาวม้งเลยนะคะ เพราะกว่าจะปักเสร็จนั้นใช้เวลากันเป็นปีๆ กว่าจะได้เป็นผืน ส่วนผ้าเขียนลายเทียนมองผิวเผินก็เหมือนกับการเขียนลายผ้าบาติกค่ะ
ส่วนวิธีการแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมถือว่าเป็นการปักที่สามารถเพิ่มลวดลายเอามาต่อกับเสื้อผ้าให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะสังเกตได้เลยนะคะว่าปักแบบนี้ไม่มีการลงลายเอาไว้ก่อนค่ะเป็นการเย็บสดๆไม่มีการเขียนหรือว่าร่างไว้ก่อนเลยค่ะเพราะฉะนั้นในแต่ละลายค่ะที่เกิดขึ้นนะคะจะสังเกตได้เลยค่ะว่าไม่เหมือนกันหนึ่งชิ้นเนี่ยมีเพียงชิ้นเดียวในโลกเท่านั้นค่ะ
และผู้หญิงทุกคนในเผ่าก็ต้องเรียนรู้การปักเพื่อที่จะนำไว้ใช้ใส่ในงานสำคัญสำคัญค่ะ
และส่วนใหญ่แล้วชุดนี้เขาเอาไว้ใส่ช่วงไหนอะคะ
ใส่ช่วงปีใหม่
ทำนานไหมคะกว่าจะได้กระโปรงสักตัวหนึ่งอะค่ะ
ปีหนึ่งก็ได้ตัวเดียว
ปีหนึ่งได้ตัวเดียว คุณผู้ชมคะแหมวันนี้แฟรี่เที่ยวมาเหนื่อยทั้งวันแต่ว่าสนุกมากค่ะและก่อนที่จะหมดวันไปค่ะวันนี้ก็ยังมีความประทับใจอีกหนึ่งอย่างค่ะก็คือการรำจากน้องๆชาวม้งเชื่อว่าคืนนี้แฟรี่กลับไปนอนคงจะฝันดีอย่างแน่นอนเลยละค่ะเพราะชื่นชอบที่สุดเลยก็คือการรำหรือว่าการแสดงค่ะพร้อมหรือยังคะบังปะเตาไล พร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ
วนเขาวันป่าใบเขียว คดลัดเลี้ยวพันเกี่ยวพบไม้ใหญ่ ฝูงมัชชาว่ายแหวกน้ำใส เวียนวนไปภายในสายวารี มวลบุพชาตินั้น
การแสดงรำของเด็กๆน่ารักจริงๆนะคะ มีทั้งรำปีใหม่ม้ง รำเทพธิดาดอย สวยงามทั้งนั้นเลย งานนี้ไม่บอกก็คงรู้นะคะ ว่าแฟรี่ของเราต้องลงไปรำกับเขาด้วยแน่นอน แหม เรื่องแบบนี้เคยพลาดซะที่ไหนล่ะคะ
ทั่วถิ่นแดนไทย